ระบูชา ชาชาชา เฮ้ยเฮ้ย ขอบคุณครับ
โอ้โหขอบคุณนะครับขอบคุณเสียงโห่กันด้วย
ให้ตบมือ
อ๋อเสียงปรบมือขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณสายไหมด้วยแล้วกันนะครับ
โอ้ย
น่ารักเหมือนหน้าตาเลย
ไอ้จะกินอย่างเดียวเลยนะขอบคุณนะครับทีมงานสาวสวยตรงนี้กันด้วยนะครับโอ้โห อะไรนะจ๊ะหักคอยเท่ง
แกรีบ
นั่นมาลายไส้ แล้วมาเจอที่ของแรงซะด้วย เดี๋ยวช่วงนี้ลงกันก่อนแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวในรอบถัดไปนะครับจัดให้เป็นในส่วนของรอบเหมาแล้วกัน
ครับผม
นะครับอย่างที่ผมได้เรียนบอกไว้นะบอกว่าจัดเป็นรอบบัตรธรรมดา2รอบนะครับแล้วก็เป็นในส่วนของรอบเหมา1รอบด้วยกัน
ครับผม
นะครับสลับสับเปลี่ยนกันเป็นประมาณนี้นะครับจนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงรายละเอียดที่ผมได้กล่าวไปเบื้องต้น
ใช่แล้วฮะ
นะในช่วงนี้อ่านรายนามกันสักนิดหนึ่งนะครับ
ท่านแรกนะครับผมเป็นทางด้านของ ผู้ใหญ่มองนะครับผมผู้ใหญ่บ้านท้ายหลวงแล้วกันเหมาเข้ามา10ใบนะครับผมท่านถัดไปนะครับผมเป็นคุณมองดีแม็ก5ใบนะครับผมหนึ่งท่านนะครับผมทางด้านของ คุณมองดีแม็กอีก7ใบนะครับผมท่านสุดท้ายนะครับผมทางด้านของคุณจ๋านะครับผมดอนคอยเหมาเข้ามา1ใบนะครับผมขอบคุณด้วยนะครับผมทางด้านของบัตรเหมารอบนี้แล้วกันนะฮะสำหรับบัตรตั๋วนะครับผมยังหาซื้อได้เรื่อยๆเลยกันนะครับผมตรงด้าน โต๊ะนะครับผมบริการจุดขายบัตรตรงนี้นะครับด้านหน้าเวทีนะฮะไฟสีขาวๆนะครับผมคนขายสวยๆนั่นเองนะฮะ
โอ้โหสว่างเลย
ขอบคุณด้วยแล้วกันนะครับผม
นะครับเดี๋ยวช่วงนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สักนิดหนึ่งนะครับสำหรับในด้านนักรำนะครับท่านใดที่นั่งอยู่นะครับเดี๋ยวรบกวนกันด้วยนะครับดูสายสัญญาณนะครับเป็นสายสัญญาณที่เกี่ยวข้องกับระบบเสียงของพวกเรา
ยังไง ครับผม
นะครับเดี๋ยวรบกวนดูสักนิดหนึ่งน่าจะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับเดี๋ยวรบกวนโดยรายการนั่งได้ครับนั่งได้แต่ว่ารบกวนดูขาเก้าอี้นะครับอย่าให้ทับสายสัญญาณของพวกเรา
อ่าฮะ ครับผม
นะครับขอความร่วมมือในส่วนนี้เล็กน้อยแล้วกันนะครับแล้วก็ขอบคุณเครื่องดื่มนะครับจากคุณพี่กาแฟนะคุณพี่กาแฟที่มอบเข้ามาด้วยคุณพี่กาแฟคอละออม
ครับ
นะมอบเข้ามาด้วยนะวันนี้ตาตั้งกันเลยขอบคุณนะครับทุกๆทีมงานเลย
ครับผม
นะที่มอบเครื่องดื่มกันเข้ามา
ได้แล้วฮะ
นะครับ เดี๋ยวในรอบนี้เป็นในส่วนของรอบเหมาเนาะ
ใช่แล้วครับ
นะครับเรียนเชิญนะครับร่วมสนุกได้ทุกคนทุกท่านมาเหมาตรงนี้ขอบคุณทุกๆทีมงานเลยแล้วกันครับ
เรียนเชิญแล้วกันนะครับผมรอบเหมารอบนี้
เริ่มแรกกับจังหวะรำวงครับ ไอ้หนุ่มกองเชียร์
กองเชียร์ลูกเมียก็ยังไม่มี จะมีแฟนสักทีป่านนี้ก็มี ไม่ได้ พวกสาวลำวงชมยงน้องก็ถูกใจ แต่น้องมีแฟนใหม่มาของมาลัยทุกที่ รำวงมารักสาวนางลำไอ้กองเชียร์จะทำยังไงกันดี ลำชิดติดกันเราก็มันใจไม่ดีไม่น้องนางแฟนพี่ดูที่ไปกับผู้รำรำก็ไปก็รำก็ไป กองเชียร์กำลังเสียใจ แต่ทนอยู่ไม่ไหวหัวใจลงรักนางรำไอ้ซื้อบัตรเมามาโกงเอาน้องกลัวประจำรำกันตั้งแต่หัวค่ำจนถึงยามลงเลยมา โอ้แม่เอวกลมหน้าชมไม่ป้อมผูกโบ โยกย้ายสายโชว์โอ้โหเชียงวับเป็นบ้า เห็นน้องลำวงเอวองแกว่งไปไปมา เชียงช่อยลอยหน้าควันตาไอ้หนุ่มกองเชียร์ขอบคุณครับผม น่ารักมากๆเลย ฮึบฮึบ โอ้ รำก็ไปก็รำก็ไป กองเชียร์กำลังเสียใจ แต่ทนอยู่ไม่ไหวหัวใจลงรักนางรำไอ้ดมซื้อบัตรเอามาโกงเอาน้องกวง รำกันตั้งแต่หัวค่ำจนต้องยามลงเลยมาโอ้โหโอ้ไม่เอวกลมหน้าชมไม่ป้อมผูกโบว่าละโชคย้ายสายโชว์โอ้โหเทว่าเป็นบ้า เห็นน้องลำบงเอวองแกว่งไปไปมาดูแช่มช้อยลอยหน้าควันตาไอ้หนุ่มกองเชียร์
ขออนุญาตแล้วกันนะครับผมขออนุญาตจบงานเพลงไว้ตรงนี้ก่อน
นะครับผม
นะครับเดี๋ยวขออภัยกันด้วยนะครับเนื่องด้วยสภาพอากาศนะครับตอนนี้มีฝนตกลงมาแล้ว
อ่ะ ครับผม ใช่แล้วฮะ
นะครับทางด้านของพวกเราขออนุญาตนะครับคลุมนะครับในส่วนของเครื่องใช้ไฟฟ้ากันสักครู่หนึ่งแล้วกัน
ครับผมขออนุญาตแล้วกัน
นะครับ ครู่เดียวครับครู่เดียวครับนะครับขออภัยกันด้วยนะฮะ นะเดี๋ยวขออนุญาตนะครับรบกวนนะครับเวลาในส่วนนี้ครู่หนึ่งนะครับผมเนื่องด้วยฝนฟ้านะครับมีการตกลงมานะครับแล้วก็เครื่องดนตรีนะครับของพวกเราเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าด้วยนะครับ
ตอนนี้ยังปิดทองได้อยู่ สังฆทานก็ยังถวายได้อยู่ สะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเสริมบารมี ก็ยังได้อยู่ แล้วอยู่ๆก็ถวายสังฆทานกันได้อีก เรียนเชิญเจริญพร เมื่อพระธุดงค์ให้ความร่มเย็น ก็เห็นได้ว่า พอมีเวลาก็ยังปิดทองลูกเหมือน หลวงพ่อทวดหลวงพี่โยหลวงพ่อคูณได้อยู่ตอนนี้ เพิ่ง 3:20 ใครว่างก็ มาปิดทองก่อนนะ ให้กองเชียร์กลางร่มให้ร่มเย็น ธรรมดา เมื่อวานสองรอบ
เธอว่ารูปสวยเล่นรักตัวยิ้มใจจริงอยู่ในนอนะใจพี่เปรียบดังร้อนบัดทุกรักหนักเต็มลานตาจอยางแบนเล่นเลี้ยวตะบึกคองไปถึงปลายทางเล่นบนถนนใจของนางแม้คนตลอดทางไม่ตรงได้รถพี่คงกลิ้งหายท้องความไป ด้วยใจยอดจริงเรรถยิ่งใจละแม่ใจเจ้าตรงอยู่ดงละเขาป่านาสวนถึงจะยากจนละพ้นติดเจริญพี่ก็ขอเชิญชวนผู้ชารักเจ้านานวลละแม้ตัวสิ้นลมไม่ขอห่างขอถอดตรงใจละมอบไว้ทุกอย่างแนบหน้าตัวพี่โนรา ช่วงนี้ดูมองมิดลำกันหน่อยแล้วกันนะฮะ เป็นท้ายในจังหวัดสามชารอบธรรมดารอบนี้แล้วกันนะครับ ขออยู่ด้วยความจางพอสายันสัญญา
คนงามที่ตามพอทองน้องเจ้า ดังเงาก็คอยปกป้องของใครเดินตามเจ้าหันมาทำยิ้มให้ ดวงใจพี่ดังโดนมีดกรีดเชือน หากลมเจ้าคงเหมือนดังคงมี สบตามันดังปากติดฟังเตือนแก้มแดงเหมือนดังน้องแพงน้องเพื่อน บ้านเรือนของเจ้าอยู่ที่ใด โอ้ นวลน้อง ขอ จองตัวเจ้า อยากเป็นแฟนน้องเยาได้หรือไม่จะส่งน้องถึงเรือนก็กลัวจะโดนไล่หวังว่าเจ้าหัวใจน้องคงไม่มี เวรกรรมน้องคงไม่ทำให้เกิดเจอเธอไม่กล้าพูดจาสักทีคุณพาแม้นวาสนาของพี่ คนดีน้องคงจะมีเสน่หา คนเพียงเขาคงจะห่วงน้องก่อนพี่จอนเหมือนคนจะดักลามาหนักเบาขอช่วยน้องเยาคุ้มค่า การดาพี่นี้ขอมาอยู่ด้วย คนไม่กลัวฝนชูลมหน่อยแล้ว โอ้ นวลน้อง ขอ จองตัวเจ้า อยากเป็นผัวนงเยาได้หรือไม่จะส่งน้องถึงเรือนก็กลัวจะโดนไล่หวังว่าเจ้าหัวใจน้องคงไม่มี เวรกรรมน้องคงไม่ทำให้เกิดเจอเธอไม่กล้าพูดจาสักทีคุณพาแม่วาสนาของพี่ คนดีน้องคงจะมีเสน่หา คนเพียงเขาคงจะห่วงน้องก่อน พี่จอนเหมือนคนจะดักลาขึ้นมาหนักเบาขอช่วยน้องเยาคุ้มค่า งานดาพี่นี่ขอมานอนด้วย ขอบคุณครับ
นะครับผมหมดรอบแล้วกันนะครับผมทางด้านของรอบบัตรธรรมดาแล้วกันนะครับผมทิ้งท้ายกันในจังหวะสามช่าแล้วกันนะครับผมขอนอนได้คนแล้วกันนะ
ครับผม
ขออยู่ด้วยคน
เอาเหรอ
ก็ไอ้หนวดไอ้บ้ากาม
คิดอะไรเพลินไปหน่อย
ไอ้นี่ฝนตกไม่ได้เลยนะ
<laughs>
นะครับผมก็นะครับระมัดระวังกันด้วยนะเน้นย้ำกันไปบ่อยๆแล้วกันในการขึ้นลงเวทีนะครับเวทีค่อนข้างลื่นนะครับผมเดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุกันได้
ครับผม ใช่แล้ว ครับ
นะครับเดี๋ยวสำหรับในรอบถัดไปนะก็ยังส่งมอบต่อเนื่องในส่วนของรอบบัตรธรรมดาจากพวกเรานะครับผมท่านใดที่ยังไม่ได้ซื้อบัตรซื้อตั๋วเรียนเชิญได้เลยแล้วก็อย่าเพิ่งรีบหนีกลับไปไหนแล้วกันนะหลายๆท่านก็น่าจะพกร่มมาด้วยนะก็นำขึ้นมากางกันได้แล้วกัน
ยังไงสิ ครับ ใช่แล้ว ครับผม
นะครับผมถือว่าให้น้องๆนางรำนะครับได้อานิสงส์ในส่วนนี้กันด้วย นะครับผม
อ่าฮะ
นะ นะครับอย่าลืมนะครับผมซื้อบัตรซื้อตั๋วกันได้ในราคา20 บาทนะครับ3ใบ50 บาท
ใช่แล้ว
นะครับท่านใดนะครับท่านใดยังไม่มีร่มนะครับมายืนกับมือกลองของเราได้
ได้ฮะ
นะครับเต็มที่ได้เลยนะครับ
ค่อนข้างเหลือค่อนข้างเหลือ
ล้วงได้คำได้แต่ห้ามดูดปากอย่างเดียว
<laughs> เดี๋ยวป่วย
ไม่ได้แล้วได้หนวดทิ่ม นะครับผมอ่ะ บัตรธรรมดานะครับในรอบถัดไปเดี๋ยวส่งมอบกันต่อเนื่องเลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตสักครู่ นะครับเดี๋ยวให้มือเบสของเรานะไปทะเลาะกับเมียแป๊บหนึ่ง
ไปฉี่
ไปฉี่เข้าห้องน้ำนะ
จ้ะ นะครับผม
นะครับแล้วก็ท่านใดนะครับไม่อยากเดินซื้อบัตรบ่อยๆเนื่องด้วยสภาพอากาศที่ฝนตกลงมาตรงนี้
ยังไงสิ
อุดหนุนได้เลยนะครับในราคา100 บาทนะครับซื้อ1รอบจบนะครับรอบสนุกได้ทั้งคืน
ครับผม
นะครับในราคา100 บาทตรงนี้ท่านจะได้สแตมป์มาด้วย
ใช่แล้ว ครับผม
นะครับผมเป็นรอยปั๊มเป็นสัญลักษณ์ว่าท่านได้ร่วมซื้อกันแล้วนะในส่วนของบัตรเหมาที่ร่วมสนุกได้ทั้งคืนและกันนะครับเรียนเชิญนะครับในราคา100
ครับ
บาทถือว่าคุ้มค่ากันมากเลย
ครับผม
นะครับผม